ก่อนอื่นก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ พี่จินมีความสุขมากๆ ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะครับ เมื่อวันนี้วันเกิดของพี่จินวุค เพื่อนๆในวงก็ได้มาเซอร์ไพรส์ birthday ให้กับพี่จิน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
แจ็ค
ไฟดับ
แอบโอ้ยมันไฮเปอร์จุดไฟก่อนแอบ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 
เฮ้ย
แอบแอบ
Happy birthday to you. มันอยู่ Happy birthday to you. Happy birthday bro. เอาอธิษฐานอธิษฐานเร็วๆเร็วๆก่อนที่มันจะดับ
เป็นการเซอร์ไพรส์ birthday ที่น่ารักมากเลย ขอให้พี่จินวุคยิ้มให้เยอะๆแล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ เป็นการเซอร์ไพรส์ birthday ที่ดูแล้วประทับใจมากเลย ขอให้ทุกวันนับจากนี้ไปของพี่จินวุคมีแต่ความสุข มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ขอให้มีคนรักเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับ
생일 축하합니다.